ปวดข้อเข่าแล้วก็บวมขาบวมทั้งสองข้าง
ค่ะ
มันหนักมากคือหัวเข่าหัวเข่านี่มันบวมเป่งเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปวดหลังล้าวลงขาเกร็งเดินไม่ได้มาเป็นระยะเวลานาน
ค่ะ อืม
ฉีดยาในเข็มละสี่พันกว่าก็ฉีด
ค่ะ
แต่ไม่หาย
มันปวดมากนะโยมสองข้างเลยมันนึกอย่างนั้นจริงๆนะโยมอยากจะทุบหัวเข่าจริงๆ
ค่ะ
รอบรอบฝ่าเท้าเนี่ยจะปวดมากเลย
อือฮึ
เดินก็แทบไม่ไหว
แล้วหลังทานล่ะคะ ผลลัพธ์เป็นยังไงบ้าง
ตั้งทานแล้วที่ข้าบวมมันก็ค่อยๆยุบค่อยๆยุบค่อยๆยุบหนักอะไร
ค่ะ ค่ะ หลังจากที่ทานแล้วอะค่ะ คุณพี่อุทัยมีอาการดีขึ้นอย่างไรบ้างคะ
ซองที่สาม
ค่ะ
ซองที่สี่เอ๊ะพูดกับแฟนนะทำไมมันไอ้ที่บวมเราอ่ะทำไมมันยุบยุบ
ค่ะ อ๋อ
พอเจอห้าซอง
ค่ะ
เออดีขึ้น
ปวดข้อเข่าแล้วก็บวมขาบวมทั้งสองข้าง
ค่ะ
ขายมันเส้นเอ็นเสื่อมแบบเส้นเอ็นอักเสบเดินแล้วมันดังกุบกับแบบ
ค่ะ อืม เอ่อ เป็นมากี่ปีคะ
โอ้ประมาณสักหกเจ็ดปีแล้วครับ
หกเจ็ด ปีมาแล้วเนาะ
ฉีดเข้าเส้นมันไม่ไม่ให้อะ
ไม่หายเนาะ
พอไปบ่อยเลยฉีดเป็นปีเลย
อืม อ๋อ ฉีดเป็นปีนะคะ ฉีดมาแล้วก็ไม่หายเนาะ
อ่าไม่ให้
แล้วก็
ตั้งทานแล้วที่ข้าบวมมันก็ค่อยๆยุบค่อยๆยุบค่อยๆยุบหนักอะไร
ค่ะ ค่ะ เรียกได้ว่ามีอาการปวดเข่าที่หนักมากๆ แต่ว่าเพียงทานไปแค่สองกล่องเนาะ
ใช่
แล้วถ้าเทียบความคุ้มค่ากับราคาค่ะ คุณพี่บุตรมองว่ามันคุ้มค่าไหมคะไหมคะกับการลงทุนครั้งนี้ค่ะ
มันดูทีแรกเหมือนคิดว่าแพงนะ
ค่ะ
ถ้าลองได้ลองเอามาซื้อเอามากินเอามาทานดูนะ
ค่ะ
ผมว่าคุ้มค่านะ
อือฮึ
ว่าปวดหลังล้าวลงขาเกร็ง
ค่ะ อือฮึ
เกร็งชา
ค่ะ
ปวดมากเดินไม่ได้มาเป็นระยะเวลานาน
อืมนาน
สิบกว่าปีแล้วที่ปวดรักษามา
โอ้โฮ ค่ะ
ก็ใช้แต่ฉีดยา
อือฮึ
แล้วก็กินยาฉีดยานี่ทุกสองอาทิตย์ค่ะ
ค่ะ
พอมารู้จักกับดีบูนก็ทานได้ไปห้าซอง
ค่ะ
ก็อาการปวดก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัด
อืม
หลังจากสิบซองก็เดินเพื่อนชวนเดินขึ้นเขา
ค่ะ
ก็เดินขึ้นไปโดยที่ไม่แน่ใจว่าจะเดินกลับได้หรือเปล่าค่ะ
<chuckles> หลังจากที่ทานตัวผลิตภัณฑ์ดีบูนก็อาการปวดหายไปเกร็งขาล่ะคะ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
หายหมดค่ะ
หายหมด แล้วก็สามารถที่จะใช้ชีวิตขึ้นเขาได้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
โอ้โฮ สุดยอดผลลัพธ์เลยนะคะค่ะ
ค่ะ
จริงๆอยากจะค้อนมาทุบนี่เลยโยมมันปวดมากนะโยมสองข้างเลยมันนึกอย่างนั้นจริงๆนะโยม
ค่ะ หลวงพ่ออายุเท่าไหร่คะ
ตอนนี้หกสิบแปดอยู่
ก่อนที่ทานผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนค่ะ หลวงพ่อมีอาการปวดส่วนไหนในร่างกายบ้างคะ
จะปวดหัวเข่านี่ทั้งสองทั้งสองข้างนะโยมนะ
ค่ะ
สิบกว่าปีแล้วนะที่ปวดมาเนี่ย
ค่ะ หัวเข่าสองข้าง แล้วก็เห็นบอกว่ามีตรงฝ่าเท้าด้วยใช่ไหมคะข้อเท้าค่ะ
ข้อเท้าก็ ข้อเท้าจะ
ค่ะ
ถ้าเดินเดินมากๆแล้วจะจะเดินลำบากเหมือนเราสลอยในข้อเท้านี่ก็เหมือนเสียวเหมือนมีหรือไม้ลวกหรืออะไรเข้าไปแทงเนี่ยก็
เดินแล้ว อ๋อ ค่ะ
ก็
แล้วหลังจากที่ตัดสินใจได้ลองทานค่ะ มันดีจริงอย่างที่ เอ่อ ญาติโยมเขาออกมาพูดไหมคะหลวงพ่อคะ
ก็ก็ดีนะประมาณฉันไปสองกล่องก็สิบกว่าแล้วสิบกว่าสิบกว่าซองแล้วก็เริ่มดี
ค่ะ สิบ กว่าซองค่ะ ดีขึ้นนะคะมันดีขึ้นยังไงคะ
อ่าเริ่มดี
เล่าให้ฟังนิดนึง
ก็อาการเขาก็ดีขึ้นนะ
ใจ
ว่ารู้สึกว่าเดินดีเดินไม่ค่อยเสียวนะ
ค่ะ เห็นหลวงพ่อบอกว่าเวลาที่ช่วงเช้าๆไปเดินบิณฑบาตจะมีอาการทรมานมากๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่จะตรงข้อเท้ามันจะเสียวก็ก็ลองมาหลายอย่างโยม คุ้มราคาที่อาตมาก็ขอขอบอกโยมกันแล้วกันนะก็ลองดูโยม
มันหนักมากคือหัวเข่าหัวเข่านี่มันบวมเป่งเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เดินลำบาก
เดินลำบากเนาะ เป็นมากี่ปีแล้วคะ
เออ รู้สึกจะสามปี
เป็นมาสามปีเนาะค่ะ
ครับ
แล้วเห็นบอกว่าเอ่อเมื่อก่อนเคยไปหาคุณหมอมาแล้ว
สามสี่ครั้งที่ไปโรงพยาบาลเนาะเออ
ค่ะ ค่ะ
มันมันหนักเข้าหมอเขาถามว่า ลุงผ่าไหม
ค่ะ
แล้วแต่หมอจะทำเพราะว่าผ่าก็ผ่าแต่พอหาแฟนแฟนเขาบอกว่า
ค่ะ ค่ะ
อย่าเพิ่งผ่านะ
ค่ะ
<laughs> ทีนี้เลยมาหา ผลิตภัณฑ์นี้กินเลยมาเจอดีบูน
อืม ค่ะ แล้วหลังจากที่ทานแล้วอะค่ะ สัมผัสได้ว่ามีอาการดีขึ้นอย่างไรบ้างคะ
พอซองที่สาม
ค่ะ
ซองที่สี่เอ๊ะพูดกับแฟนนะทำไมมัน ไอ้ที่บวมเราอ่ะทำไมมันยุบยุบ
ค่ะ อ๋อสัมผัสได้ว่าดีขึ้นตั้งแต่สามซองแรกอาการที่เข่าบวมแดงก็คือลดลงเนาะ
เออมันรู้เออเออ ใช่ เออ ใช่
ค่ะ อ๋อใช่จริงๆด้วย
พอ พอเจอห้าซอง
ค่ะ
เออดีขึ้นทีนี้ ก็เหลือปวดปวดนิดๆข้างในอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
กล่องที่สามว่างั้น
ค่ะ
กินเหลือเหลืออยู่สองซอง
ค่ะ
ปวดข้างในแทบจะไม่มีแล้ว
โอ้โห ผลลัพธ์สุดยอดมากๆเลยเนาะ ก็เห็นเห็นพี่ทัศนีบอกว่านะคะ ก่อนที่จะมาพบผลิตภัณฑ์ดีบูลเนี่ย ลูกๆได้เตรียมสตังค์เพื่อที่จะให้ผ่าแล้วนะคะ
ถูกต้องแล้วค่ะ ไปโรงพยาบาลนี้หมอนัดผ่าแล้วก็ผัดหมอมาว่าขออีกสามเดือนนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ขออีกสี่เดือนนะคะ
ค่ะ
ขอลองทานยาดูก่อนก็
ค่ะ อะฮะ
ทานยามามันก็ไม่ไม่ดีขึ้น
ค่ะ
ก็มาครั้งเนี้ยพอ
ค่ะ
ทานดีบูลไปได้ห้าซอง
ค่ะ
ก็ไปพบหมอใหม่ หมอก็ถามว่าเป็นยังไงบ้างก็บอกหายปวดแต่ก็ไม่ได้บอกหมอนะคะ
ค่ะ อือฮึ
ว่าทานตัวนี้นะคะ
ค่ะ อืม แล้วหลังจากที่ได้ทานน่ะค่ะ เป็นยังไงคะ มันจริงอย่างที่เขาพูดไหมคะ
จริงจริงมากเลยค่ะ
ค่ะ
รับประกันเลยค่ะว่าดีบูลดีบูลแน่นอนจริงๆค่ะ
อ๋อจริงมากเลย อืม แล้วเมื่อก่อนน่ะค่ะ อยากให้เล่าอะค่ะว่าตอนที่ปวดเนี่ย ช่วงการใช้ชีวิตมันทรมาน มันลำบากแบบไหนบ้างคะเล่าให้ฟังนิดหนึ่ง
ทรมานทรมานมากเลยค่ะจะลุกเนี่ยถ้านั่งแบบนี้ลุกเองไม่ได้จะต้องเอามือเนี่ยยันพื้น
ค่ะ ค่ะ อะ
แล้วก็ค่อยๆลุกขึ้นไปแบบนี้ถึงแล้วลุกขึ้นไปแล้วก็ต้องยืนตรงๆก่อนนะคะถึงจะสามารถก้าวขาได้
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ อืม ทานเองเห็นผลจริงนะคะ ยังมีการบอกต่อนะคะ
ใช่ค่ะ
เรียกได้ว่ามีการบอกต่อคุณแม่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ คุณแม่ค่ะ
ปวดข้อปวดเข่าหายปวด
ใช่ค่ะ หายปวดค่ะใช่ค่ะ
กระดูกทับเส้น การันตีให้แล้วมีร้อยยังให้ร้อยนะคะ
ค่ะ เต็มร้อยค่ะ
อ่า ค่ะ มั่นใจในสินค้าได้เลย ใครที่มีอาการดังกล่าวนะคะ ติดต่อบุ๊กตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ไม่เพียงแค่จะมารีวิวสินค้านะคะ ยังมาทานให้ดูจริงๆด้วยนะ
ค่ะ
ค่ะ นี่นะคะ พี่ทัศนีนะคะ ก็จะชงแล้ว ชงน้ำประมาณครึ่งแก้วกับน้ำเย็นปกตินะคะ แล้วก็คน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 ประมาณนี้นะคะ ทานง่ายมากๆนะคะ แล้วก็เข้มข้นเนาะ
ทานง่ายค่ะค่ะ
ทานเข้าไปแล้วนะคะ คุณแม่อายุ เก้าสิบเอ็ด ปีนะคะ ก็ทานผลิตภัณฑ์ดีบูลนะคะ ทานง่ายไม่ขมไม่คาว แล้วก็ทานแล้วหายปวด กระปี้กระเป๋าขึ้น เดินได้แข็งแรงขึ้น หมดแล้วนะคะ
เสียดายเสียดาย
เริ่มแรกเลยนะคะพี่อ้อก็จะมีปัญหาที่ที่ฝ่าเท้าก่อน
ค่ะ
รอบรอบรอบฝ่าเท้าเนี่ยจะปวดมากเลย
อือฮึ
เดินก็แทบไม่ไหว เอ่อพอนั่นนะคะลามมาที่หัวเข่าแล้วก็จะไปที่หลังหลังแล้วก็มาจะมาบ่ากับคอตรงนี้นะคะ
อือฮึ เรียกได้ว่าปวดตั้งแต่เท้าเข่าแล้วก็บ่าคือทั้งร่างกายเลย เป็นมานานหรือยังคะ
ใช่ เออเป็นมาปีกว่าๆเกือบสองปี
อืม แล้วหลังจากที่ทานตัวผลิตภัณฑ์ดีบูนไปแล้วประมาณกี่กล่องคะที่เห็น เอ่อ ผลลัพธ์ชัดเจนว่าอาการปวดลดลง
หนึ่งกล่องแรกเนี่ยก็เริ่มเห็นผลละไอ้ที่ปวดฝ่าเท้ารอบๆเนี่ยก็จะเริ่มหายไปก็ทานต่อเนื่องต่อเนื่องมาอีกสองกล่อง
อืม ค่ะ ค่ะ
อาการที่ลามมาที่เข่าที่หลังที่คอเนี่ยโอเคอาการก็หายหมดเลยค่ะ
อือฮึ โอ้โฮ เรียกได้ว่าผลลัพธ์สุดยอดมากๆเลยนะคะ